กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
พระอาจารย์คะวันนี้แขกรับเชิญของเกดค่ะ ถือว่าเป็นเจ้าแม่ตัดกรรม เจ้าแม่มูเตรูนะคะทำมาสารพัดวิธีแล้วก็เธอมีคำถามที่อยากจะมาถามนะคะอ่ะ
ครับนมัสการพระอาจารย์ค่ะพระอาจารย์คะคือหนูเป็นคนที่ดูหมอเยอะมากค่ะเพราะว่าอาจจะด้วยเพราะว่าด้วยมันมีปัญหาชีวิตหลายอย่างหนูดูที่อยู่หนูดูต่างประเทศด้วยนะคะพระอาจารย์หนูดูเยอะมากหนูก็เลยอยากจะรู้ว่าการที่หนูดูดวงหลายหมอหลายสำนักตัดกรรมทำนู่นทำนี่เนี่ยมันจะมีผลต่อชีวิตหนูไหมคะ
อืม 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 พระอาจารย์ว่าจะมีผลหรือไม่มีผลมันขึ้นอยู่กับว่าเราให้ราคามันหรือเปล่า ถ้าเราไปให้ราคามันสิ่งนั้นจะมีผลต่อชีวิต
อืม
แต่ถ้าเราไม่ไปให้ราคามันสิ่งนั้นจะไม่ส่งผลต่อชีวิต นักวิทยาศาสตร์จำนวนมากเขาไม่ได้สนใจเรื่องหมอดูหมอเดาอะไรทั้งสิ้นเขาก็ใช้ชีวิตของเขาไปได้
ค่ะ
ใช่ไหมปัญญาชนเยอะแยะมากมายเขาไม่เคยต้องพึ่งบริการหมอดูหมอเดาสินแสอะไรทั้งสิ้นเขาก็ใช้ชีวิตประสบความสำเร็จต่อไปได้
ค่ะ
เห็นไหมว่าคนที่ไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องเหล่านี้เลยเขาก็สำเร็จเยอะแยะมากมาย นะเพราะฉะนั้นเราจะ ถือว่าเรื่องไหนสำคัญต่อชีวิตหรือไม่สำคัญต่อชีวิตขึ้นอยู่กับว่าเราไปให้ราคากับมันหรือเปล่า
เหมือนกับเราไปเชื่อสิ่งที่หมอดูพูดถ้าสมมติว่าหมอดูบอกว่าเราจะดวงไม่ดีเราก็เชื่อเราก็อาจจะดวงไม่ดีหรือเขาทักว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเกิด
ถูกต้อง อืม พอหนูเชื่อปุ๊บจิตหนูตกและนั่นคือต้นเหตุของดวงตกหรือดวงไม่ดี
อ๋อ เราก็เลยไปเชื่อหมอดูทักแม่น
ถูกต้อง
ค่ะ
อ๋อค่ะ
นะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่การให้ราคาของเรา
ถูกต้อง
ว่าเราจะให้ราคากับพิธีกรรมที่หมอดูแนะนำหรือให้ราคาความสามารถในการแก้ปัญหาของเราหรือเปล่าเป็นอย่างนั้นได้ไหมคะ
อืมอืม อืมอืม ถูกต้องคือถ้าหนูให้ความสำคัญกับมันสมองและสองมือของหนูเรื่องดวงเรื่องดาวไม่มีผลอะไร
ค่ะ ค่ะ
นะหนูจะสามารถสำเร็จด้วยมันสมองและสองมือของหนูเอง
ค่ะ
แต่ถ้าหนูไม่เชื่อมันสมองสองมือของหนูหนูไปให้ราคากับหมอทั้งหลายที่มาดูหนู
อืม
นะชีวิตของหนูก็จะไปผูกพันกับคำทำนายเขาตลอดเวลา
ค่ะ
แล้วหนูมีอีกหนึ่งคำถามค่ะพระอาจารย์หนูคิดว่าอันนี้คงหลายๆคนจะต้องเคยทำเหมือนหนู
อือฮึ
เวลาเรามีแฟนมีคนรักหรือมีคนในครอบครัวเนี่ยเราก็ชอบจะเอาดวงแฟนดวงสามีเราเนี่ยไปให้หมอดูดูอย่างเงี้ยมันจะเป็นการไปละเมิดดวงเขาไหม
อือฮึ อือ อือฮึ อือ ถ้าถ้าพูดอย่างตรงไปตรงมาก็ไม่ดี
ค่ะแล้วถ้า
เรื่องพวกนี้เนี่ยต้องให้เจ้าของเขาเต็มใจ
อ๋อแล้วถ้าสมมติว่าพอไปดูเสร็จปุ๊บหมอดูก็แนะนำว่าอ๋อนี่นะถ้าสมมติว่าแฟนเป็นปีชงไปทำนู่นทำนี่พอเราไปบอกผู้ชายหนูเชื่อว่าผู้ชายไม่เชื่อเรื่องพวกนี้แล้วก็ไม่ทำแต่เราก็อุ๊ยกลัวเขาจะมีอุบัติเหตุ
อือฮึอือฮึ อือฮึ อือ ฮึ อือฮึ
เป็นคนใจดีไปทำแทนเขา
อือฮึ
ผลสมมติว่าเขาจะมีเคราะห์ปีชงเนี่ยผลกรรมของเขาจะมาตกที่หนูไหมคะ
อือฮึ เอาไม่เกี่ยวลูกไม่เกี่ยว
อ๋อ
เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของใครของมันนะเป็นเรื่องที่ถ้าเขาทำเขาทำเหตุไว้เขาก็รับผลของเขาไป นะมันมันไม่มาตกที่เราหรอก
เป้ใครเป้มันนะคะพูดถึงแล้ว
ถูกต้องถูกต้องก็เหมือนหนูกินข้าวนั่นแหละคนไหนกินคนนั้นก็อิ่ม
นะคะ ค่ะ
นะหนูไม่ไม่สามารถกินแทนได้เช่นสามีติดประชุมโหมนะเช้าก็ไม่ได้กินเที่ยงก็ไม่ได้กินค่ำก็ไม่ได้กินเราไปตามเขาที่บริษัทเขาก็ประชุมจนหัวฟูถ้างั้นหนูกินแทนแล้วกันนะ
ค่ะ
ถามว่าเขาจะอิ่มไหม
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมล่ะเขาก็ไม่อิ่มหรอก เรื่องพวกนี้ต้องเป็นเรื่องที่เจ้าตัวเขาตื่นรู้ขึ้นมาทำเองมันถึงจะมีผลต่อความเปลี่ยนแปลงในวิถีชีวิตของเขา
แล้วแล้วแล้วเราเนี่ยค่ะจะได้จะได้บุญไหมคะกับการที่เราไปทำแทนเขา
เราก็ได้บุญด้วยระดับหนึ่งได้ระดับหนึ่งแต่สิ่งที่เราได้มากกว่าบุญก็คือเราได้ความทุกข์ที่เกิดจากความกังวลแทนเขานั่นแหละ อันนั้นน่ะได้ไปเต็มๆ
อันนี้
ค่ะ
ใช่ไหม
ไม่ได้เรียกว่าได้ไหมคะไม่อยากได้ด้วยอะค่ะ
อันนี้ โปรโมชั่นเสริม
ก็อยากได้หรือไม่อยากได้แต่ถ้าคุณไปทำตัวอย่างนั้นน่ะมันก็เป็นของแถมให้หนูแล้ว
เราเลือกเองเลือกกรรมเอง
เราเราเลือกที่จะไปกังวลเลือกที่จะไปทุกข์แทนเขาเองนี่
ค่ะ
นะเขาเรียกว่าแอนอกไปรับความทุกข์แทนคนอื่น
ก็เราคิดว่าแหมเราเป็นแฟนเนี่ยคนของเราเราก็เลยอยากจะ
อือ
อาค่ะ
แอ่นอกเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
มันมันก็ไม่เสียหายหรอกก็ถือว่าเราอ่ะ
ค่ะ ไม่ได้แปลว่าได้บุญเหรอคะมีน้ำใจ
ถือว่าเรารักเขา
ค่ะ
นะถือว่าเรารักเขาแต่จะดีกว่านั้นเราต้องบอกเจ้าตัวเขาโดยตรงให้เขาดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาท
อืม ค่ะ
คุณไปทำแทนเขาคุณไปออกรับแทนเขาแต่เขาก็ยังขับรถด้วยความเร็วสูงเหมือนเดิมมันจะไปส่งผลอะไรต่อตัวเขา
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
ค่ะ
เหมือนหนูขับรถไปนะแล้วก็มีสุนัขวิ่งตัดหน้าหนูก็ตะโกนด่าสุนัข
ค่ะ
สุนัขมันได้ยินไหมหนูด่าอยู่ในรถหนูกระจกก็ไม่เปิด
ไม่ได้ยินค่ะ
ไม่ได้ยินค่ะ
นั่นแหละหนูไปทำเองของหนูเองทุกอย่างคนอื่นก็ไม่รู้เรื่องกับหนู
ค่ะ
สุนัขเขาก็ไม่ได้ยินเสียงหนูด้วย
ค่ะก็ยัง
เนี่ยเพราะฉะนั้นวันหน้าวันหลังจะตะโกนด่าสุนัขเอากระจกลงก่อน จะทำความดีแทนคนอื่นบอกเขาก่อน
โอเค
อ๋อค่ะ
อืมไม่งั้นเขาก็ไม่รู้เหนือรู้ใต้อะไรคุณก็ทำของคุณไป
ค่ะ ค่ะ
คุณก็ทุกข์ของคุณไป
ค่ะ
อืม
อ่าเห็นเอ่ออย่างเงี้ยนะคะพระอาจารย์
อืม
พระอาจารย์ว่าในเรื่องของการหนุนดวงค้ำดวงหรือแบบทำอะไรที่แบบเหมือนประคองดวงอย่างเงี้ย
อืม
พวกนี้มันมีผลจริงๆไหมคะทำได้จริงๆไหมคะ
เรื่องนี้นะพระอาจารย์ว่า คนที่ทำน่ะถึงได้รับผล แต่คนที่ไปทำแทนน่ะ ไม่ค่อยส่งผลให้คนที่เราไปทำแทนเท่าไหร่ สมมติหนูไปทำแทนสามีนะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าสามีเขาไม่รับรู้ไม่เอออหอหมกด้วยเนี่ยแทบจะไม่ได้ผลอะไร เว้นไว้แต่ว่าเขาเอออหอหมกและรับรู้ด้วยแล้วมอบฉันทะหรือเจตนาว่าผมยุ่งนะคุณไปทำแทนนะผมเอาด้วยนะ
อ่า ค่ะ
อย่างนี้ดีขึ้นมานิดนึง ดีกว่านั้นถ้าเขาลงมือด้วยตนเองทุกอย่าง
อืม ค่ะ
อืม
ก็เหมือนเมื่อกี้ไงเหมือนอาหาร
ค่ะ
คนไหนกินก็คนนั้นอิ่ม แล้วคำว่าหนุนดวงเนี่ย
ใช่
มันไม่ได้เกิดขึ้นจากการไปทำพิธีโน่นนี่นั่น
ค่ะ
คุณจะหนุนดวงได้ก็มีทางเดียวคือคุณต้องทำคุณงามความดีเพิ่มขึ้น
อืม
นะเหมือนกับเณรน้อยรูปหนึ่งไปลาพระอุปัชฌาย์กลับบ้านเกิด
ค่ะ
นะแล้วพระอุปัชฌาย์ก็เห็นแล้วว่าโอ้นี่ คงไม่ได้กลับมาแล้ว
อืม
อายุสั้นแน่ๆละพระอุปัชฌาย์เป็นพระอรหันต์มีทิพยจักษุก็เห็นละ ลูกเณรก็กลับไปพระอุปัชฌาย์ก็ปล่อยวางละคงไม่ได้กลับมาแล้ว
ค่ะ
ระหว่างทางก็ไปเจอหนองน้ำที่แห้งขอดปลากำลังดิ้นหนีเอาชีวิตรอด
ค่ะ
ลูกเณรสงสารก็เลยแวะจับปลา แล้วก็ไปปล่อยลงในแม่น้ำ
ค่ะ
เมื่อถึงเวลาที่บุญจะสิ้นนะเขาเรียกว่าปุญญกสัยคือสิ้นบุญแล้วจะต้องมรณภาพไป
ค่ะ
ค่ะ
ปรากฏว่าเณรน้อยนั้นรอดมาแล้วกลับมากราบอุปัชฌาย์เหมือนเดิม
อ๋อ
อุปัชฌาย์ถามว่า
มาได้ยัง
มาได้ไงเนี่ย อ่ะทำไมล่ะครับ
อา
ก็ผมก็กลับบ้านผมก็มาอุปัชฌาย์ก็บอกว่าฉันเห็นแล้วว่าเธอน่ะ ชะตากรรมของเธอเนี่ยมันจบลงแล้วมันหมดแล้วเพราะว่าบุญเธอสิ้นแล้วนี่เธอรอดมาได้ยังไงลูกมีอะไรเกิดขึ้นระหว่างทางหรือ
อืม
เณรน้อยก็เล่าอืมถ้าจะมีก็คงเรื่องเดียวอะลูกไปปล่อยปลามา
อืม
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ระหว่างเดินทางไปหาโยมพ่อโยมแม่เนี่ยเจอหนองน้ำแห้งขอดแล้วปลามันกระเสือกกระสนเอาชีวิตรอดลูกก็เลยแวะข้างทางแล้วก็ไปปล่อยปลาหมดเวลาไปสักครึ่งวัน
ค่ะ
คงเรื่องนั้นละมั้ง
อ่า
นั่นไงคือที่มาของการทำบุญด้วยการปล่อยนกปล่อยปลา
อ่า
อ๋อเหมือนเป็นการหนุนดวงเสริมดวงอ๋อ
นี่คือการหนุนดวงคำว่าหนุนดวงคือทำความดีเพิ่มขึ้นไม่ใช่ไปทำพิธีกรรม
ค่ะ
ค่ะมันมันอาจจะเป็นไปได้ไหมคะคือเหมือนกับเขาก็เปลี่ยนเปลี่ยนอ่าชะตาคำหรืออะไรของเขาในช่วงเวลาครึ่งวันที่ไปจับปลาอยู่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่จริงๆอาจจะต้องเดินมาแล้วโดนรถเปี้ยงเข้าอะไร
อืม
เจริญพรก็เป็นไปได้
อย่างเงี้ย
แต่หลักของเรื่องนี้คือการหนุนดวงก็คือการทำความดีเพิ่มขึ้น ไม่ใช่การใช้ชีวิตด้วยความประมาทและกินบุญเก่าไปวันๆ
อืม ค่ะ
อ๋อ
ถ้าหนูอยากจะหนุนดวงแล้วหนูก็ไปบนตรงนั้นแล้วก็ไปบนตรงนี้ถามหน่อยว่ามันมีความดีเพิ่มขึ้นจากการนี้ไหม
อ่า
ถ้ามีแต่พิธีกรรมแต่ไม่มีธรรมะอยู่ในนั้นนั่นไม่ใช่การหนุนดวงนั่นคือการหลอกตัวเองชั่วครั้งชั่วคราวให้รู้สึกดีเท่านั้น
อ๋อ
อย่างนี้สมมติว่าเกดเป็นคนที่อาจจะต้องเป็นมะเร็งสมมติเกดก็หนุนดวงเยอะๆสิคะเกดจะได้มีชีวิตที่ยืนยาว
อือฮึ